วิธีการ จับพวงมาลัยนะครับดูครับ นะครับจับแบบนี้ครับ push and pull นะครับปึ๊บแล้วค้างไว้ครับเห็นมือไหมครับจับที่9นาฬิกา3นาฬิกาเหมือนเดิม นะครับค้างไว้แบบนี้ครับค้างไว้แบบนี้นะเพื่อนดูไว้นะครับค้างไว้นะครับ แล้วเติมคันเร่งตามช้าๆนะครับเข้าเบรกแล้วก็เบรกตามครับแต่9นาฬิกา3นาฬิกาเหมือนเดิม position เราไม่ยึดติดกับพวงมาลัยนะครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆนะที่อยู่แถวบางนานะครับออกมาฝึกหัดขับรถนะครับออกถนนใหญ่นะครับ เส้นบางนาเนี่ยก็จะมีเส้น local แล้วก็เส้น ข้างด้านในนะครับ ทีนี้นะครับเวลาเพื่อนๆขับรถเนี่ยนะครับเริ่มแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆวิ่งเส้น local ก่อนวิ่งด้านนอกก่อนวิ่งเส้นคู่ขนานไปก่อนนะครับ วิ่งจนชินแล้ววิ่งถนัดแล้วค่อยเข้าไปด้านในเพราะว่าด้านในเนี่ยมันมีความเร็วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเป็น guideline นะครับให้เพื่อนๆดูวิธีการขับรถนะครับบนเส้นด้านในก่อนเอาให้คล่องก่อนนะครับด้านในเนี่ยมันก็จะมีหลายอุปสรรคก็คือมีรถติดบ้างมีมอเตอร์ไซค์บ้างนะครับแล้วก็มีรถจอดด้านข้างฝั่งซ้ายใช่ไหมพอมีรถจอดด้านข้างฝั่งซ้ายก็จะมีรถแทรกเข้ามาเลนตรงกลางนะครับแล้วก็เราขับไปเรื่อยเนี่ยถ้าเรามีจังหวะเราก็สามารถวิ่งขึ้นเส้นยูเทิร์นเกือกม้าได้นะครับเป็นการฝึกไปในตัวนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับกล้าที่จะเลี้ยวกล้าที่จะหมุนพวงมาลัยนะครับบางทีเพื่อนอาจจะกลัวว่าพี่ตั้มครับถ้าเราขึ้นไปบนทางเกือกม้าเนี่ยพวงมาลัยเราหมุนไม่เร็วแล้วก็เราต้องวิ่งช้าๆเนี่ย มันจะไปรบกวนเพื่อนๆไหมนะครับไม่เป็นไรครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่บนถนนเนี่ย เขาเห็นเราเก้ๆกังๆเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเราเป็นมือใหม่หมุนพวงมาลัยหมุนผิดหมุนถูกเขาดูวงเลี้ยวเนี่ยเขารู้แล้วว่าเราเป็นมือใหม่เขาก็จะชะลอ บางคนที่เขาบีบแตรเตือนเรานะครับก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับก็ดีกว่าที่เขาไม่บีบแล้วเข้ามาชนท้ายเรานะแต่ถ้าเขาเตือนเราปุ๊บเราก็จะ มันระมัดระวังมากขึ้นนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเลยครับด้านหน้านะครับมีไฟเบรกครับ แต่เบรกช้าลงครับแต่เบรกช้าลงนะครับอย่าเบรกจึกนะช้าลงค่อยๆแบบค่อยๆเนียนช้าลง เหมือนความเร็วลดลงลดลงลดลงแบบเนียนๆนะครับ slope ลงแบบเนียนๆนะไม่ใช่หยุดจึกเลยนะถ้าหยุดจึกเนี่ยด้านหลังชนท้ายเราได้แน่นอนครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนเลนไปทางฝั่งขวามือนะครับดูซิเราจะเปลี่ยนยังไงนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับมีเบนซ์มาปุ๊บแล้วก็หลังข้างเบนซ์เนี่ยมีมอเตอร์ไซค์นะครับ ด้านหลังก็มีมาเร็วๆเราจะเพิ่งไปครับ เราวิ่งตรงไปก่อน ดูด้านหน้าครับ ถ้ามีไฟเบรกเรายกเท้ารอที่เบรกเลยนะยกเท้ารอที่เบรกได้เลยนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีพี่แท็กซี่ตามมาแล้วก็หลังพี่แท็กซี่เนี่ยมีรถเปิดไฟเลี้ยวเข้าเปลี่ยนเข้าเลนใช่ไหมเราเปลี่ยนเลยครับเราเปิดไฟเลี้ยวขวาออกมาเลยครับ พอเปลี่ยนไฟเลี้ยวขวามาปุ๊บปิดไฟเลี้ยวครับแล้วขับตรงไปได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็ขับตรงไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตรงไปครับตรงไปเลยครับตรงไปครับทีนี้นะครับด้านหน้านะเหมือนจะเป็นยูเทิร์นเกือกม้าใช่ไหมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปขึ้นยูเทิร์นเกือกม้ากันนะครับด้านหน้ามีไฟเบรกครับผมแตะเบรกรถช้าลงนะครับรถช้าลงนะครับ ตามไปเรื่อยๆครับนะครับเมื่อกี้ผมเห็นป้ายบอกว่าด้านหน้ามีทางกลับรถ1กิโลเมตรดังนั้นจากนี้ไปอีก1กิโลเมตรจะเป็นสะพานกลับรถนะ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆครับขับตามเพื่อนๆไปครับวิ่งเลนขวาไปก่อนนะครับพี่ตั้มครับอย่างนี้เราแช่ขวาไหมเนี่ยเราอยู่เลนขวาเราแช่ขวาไหม เราแช่ขวาไหมมันก็ไม่เชิงนะเพราะว่ารถมันวิ่งทั้ง2เลน3เลนเลยแล้วก็เต็มทั้ง2เลน3เลนเลยดังนั้นถ้าด้านหน้ามันไม่ได้โล่ง มันมีรถอยู่เราก็ไม่ได้แช่ขวาครับเราก็วิ่งตามเขาไปก่อนเรื่อยๆเลยนะแต่ถ้าด้านหน้าโล่งเราขับช้าอันนี้ครับแช่ขวาแน่นอน 100% เลยครับนะครับอันนี้ขับตามไปเรื่อยๆครับถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจยกเท้ามารอที่เบรกได้เลยนะครับ ขับตรงไปเรื่อยๆเลยครับขับตรงไปครับ นะครับผมมองแล้วป้ายด้านบนเขียนว่า กลับรถนะครับยูเทิร์นป้ายชี้ไปทางฝั่งขวาใช่ไหมผมเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ค่อยๆเบี่ยงออกมานะค่อยๆเบี่ยงออกมานะครับด้านข้างมีรถนะ มีรถกระบะนะครับ ผมให้เขาแซงไปก่อนครับผมค่อยๆเบี่ยงมาครับช้อนท้ายครับช้อนท้ายตามครับ เมื่อเข้ามาเลยแล้วปิดไฟเลี้ยวครับแล้วขับตรงไปได้เลยนะครับขับตรงไปได้เลยครับ นะครับทีนี้เราจะไปยูเทิร์นเกือกม้ากันครับ รถมันขึ้นเนินใช่ไหมเราต้องเติมคันเร่งนิดนึงนะครับเวลารถสู้กับแรงดึงดูดของโลกเนี่ยสู้กับทาง slope เนี่ยเราก็ต้องเติมคันเร่งนะครับแต่ก่อนที่จะเติมคันเร่งเราก็ทิ้งระยะประมาณนี้นะครับด้านหน้าประมาณนี้เลยนะครับ เติมคันเร่งครับความเร็วตอนนี้อยู่ที่50ปลายๆนะครับไล่ขึ้นไปแล้วครับ60นะครับ60ต้นๆนะครับ ขึ้นไป60 60กลางๆแล้วนะครับ เมื่อเรามีความรู้สึกว่าเราไปใกล้คันหน้ายกคันเร่งครับแล้วจับอาการรถครับคงที่ไหมถ้าคงที่เลี้ยงคันเร่งไว้ครับเลี้ยงคันเร่งไว้นะครับเลี้ยงคันเร่งไว้เลยความเร็วตอนนี้อยู่ที่40ปลายๆ50ต้นๆนะครับ ทีนี้ก่อนจะถึงทางโค้งแตะเบรกก่อนครับแตะเบรกให้ช้าลงครับ แตะเบรกช้าลงแล้วปั๊บหมุนพวงมาลัยครับดู ถ้าไม่มั่นใจแตะเบรกอีกครับนะครับแล้วดึงพวงมาลัยครับดึงพวงมาลัย จะช้าหน่อยนะความเร็วตอนนี้อยู่ที่30ต้นๆเองนะครับ ช้าหน่อยช้าหน่อยนะครับมีไฟเบรกกระพริบคู่นะครับชิดขวาครับชิดขวานะครับเบี่ยงออกมาปุ๊บนะครับแล้วเติมคันเร่งครับเติมคันเร่งไปครับรถลงเนินครับเติมคันเร่งนิดนึงครับเพราะเรามีระยะห่างนะเรามีระยะห่างจากคันหน้านะครับแล้วก็พอรถเริ่มมีความเร็วปุ๊บเรายกคันเร่งช้าๆนิดนึงครับ นะครับปึ๊บ ไปครับ เราขับตรงไปก่อนนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าทางหลักเข้าด้านในเลยนะครับไปกันครับเติมคันเร่งไปครับไปเรื่อยๆด้านหน้านะครับฝั่งซ้ายมีรถเปิดไฟเลี้ยวเข้ามา ยกเท้ารอที่เบรกครับ ถ้าไม่มั่นใจนะครับด้านหน้ามีไฟเบรกนะแตะเบรกครับแตะเบรกชะลอรถครับแตะเบรกชะลอรถรอครับนะครับรอดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับมีรถมาไหมไม่มีครับเราไหลตามคันด้านหน้านะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่20กลางๆครับขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับขับตรงไปครับขับตามเพื่อนๆไปได้เลยนะครับเราชิดฝั่งขวาไว้ครับเพราะว่าเราจะเข้าทางหลักนะครับ วิธีการเข้าทางหลักเราดูตรงกระจกนี้ ดูไปปุ๊บแล้วมองย้อนหลังไปนิดนึง ดูว่ามีรถมาไหม ในแถบที่เรามองอยู่เนี่ยถ้าเรามองแล้วปุ๊บมันไม่มีเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับว่ามีรถเลนที่เราจะไปเนี่ยมันมีความเร็วมีรถมาไหมเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับแล้วดูครับไม่มีนะครับแล้วก็ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ กระจกมองข้างฝั่งขวาเลนที่เราจะไปไม่มีรถมาครับเราเติมคันเร่งตามครับ เปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ครับเมื่ออยู่ในเลนปุ๊บปิดไฟเลี้ยวครับ ไปทีละเลนนะไปทีละเลนอย่าทีเดียว2เลน3เลนไม่ได้ครับไม่เอานะครับอันตราย มา1เลนปุ๊บเราจะเข้าเลนที่2ครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวารถคันสีแดงเขาเบี่ยงเลนเข้ามาครับแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ตามมานะครับเราให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนนะครับแล้วก็ขับตามไปเรื่อยๆก่อนครับ เราจะเข้าอีกทีนึงมีรถ Vios สีขาวตามมานะครับให้ Vios ไปก่อนนะครับหลัง Vios ไม่มีแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ Vios เขาเปลี่ยนเลนไปฝั่งนู้นแล้วนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวขวาเข้ามาปุ๊บนะครับ แล้วปิดไฟเลี้ยวครับเมื่อเข้ามาในเลนแล้วปิดไฟเลี้ยวเมื่อเบี่ยงเลนเข้ามาปุ๊บเติมคันเร่งด้วยนะเติมคันเร่งด้วยครับถ้าเพื่อนๆไม่เติมคันเร่งเนี่ย ด้านหลังเขาวิ่งมาเขาอาจจะชนท้ายเราได้นะครับเติมคันเร่งไปครับวิ่งตรงไปเลยครับวิ่งตรงไปเลยครับนะครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปกลับรถครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหมนะครับไม่มีครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ นะครับดูกระจกมองข้างมีรถมาไหมไม่มีครับเบี่ยงเลนออกมาช้าๆครับเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้นะครับแตะเบรกช้าๆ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 ครับเบี่ยงเลนเข้ามาครับเบี่ยงเลนเข้ามานะครับแล้วทีนี้นะครับ ให้รถมีความเร็วช้าลงไฟเลี้ยวยังเปิดค้างไว้อยู่นะครับเขาเบรกเราเบรกตามครับค่อยๆเลียบเข้ามาครับดูฝั่งนี้ครับมีรถไหมไม่มีครับแล้วก็พอเราถึงตรงส่วนนี้นะที่เราจะเข้าทางที่เราเนี่ยเราเลียบมาก่อนแล้วดูกระจกมองข้างครับมีรถมาไหมไม่มีครับไม่มีเติมคันเร่งไปครับเติมคันเร่งไปครับ เติมคันเร่งไปปุ๊บนะครับแล้วเราก็เบี่ยงเข้ามาครับแล้วปิดไฟเลี้ยวครับทีนี้เราจะ ถ้าตามปกติเราก็วิ่งเข้าเลนกลางแล้วก็วิ่งตรงไปได้เลยใช่ไหมแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นด้านหน้าครับยูเทิร์นเกือกม้าอีกรอบหนึ่งนะไปยูเทิร์นกันพี่ตั้มครับมันเสียวเหลือเกินครับยูเทิร์นเมื่อกี้โอ้โหหมุนพวงมาลัยแทบไม่ทันเลย ถ้าหมุนพวงมาลัยไม่ทันนะครับก็ต้องเบรกลดความเร็วลงนะครับ จับพวงมาลัยเวลาหมุนนะจับ9นาฬิกา3นาฬิกานะครับแล้วก็ดึงโค้งไปได้เลยถ้ามันโค้งแล้วนะครับ มันยังไม่ เรามือเราเนี่ยมันหมุนสุดแล้วเราก็ใช้วิธีการ push and pull นะ push and pull แล้วก็จับพวงมาลัยดึงออกมาพี่ตั้ม push and pull ยังไง เดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูครับไปกันครับ เติมคันเร่งตามไปเรื่อยๆเลยครับตามไปครับ ตามไปก่อนนะครับด้านหน้ามีไฟเบรกครับยกเท้ารอที่เบรกแล้วจับอาการรถครับ เรา จับอาการรถครับรถเริ่มทิ้งปุ๊บเราเติมคันเร่งตามครับ นะครับ เราเติมคันเร่งตามนะครับ เติมคันเร่งตามไปครับ ไปเลยครับ ผมเห็นนะครับป้ายด้านบนว่ากลับรถนะเซ็นทรัลบางนานะครับยูเทิร์นเรา วิ่งเลนนี้แหละเราจะกลับรถเลนนี้แหละตามไปครับผมเห็นแล้วด้านหน้าสะพานกลับรถนะครับผมเห็นแล้วนะครับเติมคันเร่งไปครับ เนี่ยความเร็วตอนนี้อยู่ที่ 60 ต้นๆนะครับ วิ่งตรงไปเรื่อยๆเลยครับ มองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายลองมองกระจกมองหลัง ไม่มีรถตามมานะครับ โอเคเยี่ยมเลยครับ ถ้าอย่างนั้นสบายๆชิวๆเลยนะครับ มองดูด้านหน้าครับ เราเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ทิ้งไว้ครับ เปิดไฟเลี้ยวทิ้งไว้นะครับ ค้างไว้เลยครับ เราจะบอกคันด้านหลังว่าเราจะเข้าทางยูเทิร์นนะครับ แล้วดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ เลนที่ด้านข้างเนี่ยมีรถมาไหมนะครับ ไม่มีครับ ไม่มีแล้วเบี่ยงมาช้าๆครับ เบี่ยงมาช้าๆนะครับ แล้วปิดไฟเลี้ยวครับ ทางขึ้นด้านหน้านะครับ มีสองเลนนะครับ เราวิ่งเลนซ้ายไปเลยครับ โค้งไปเลยครับ วิ่งเลนซ้ายตามแล้วก็ รอโค้งนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ ความเร็วตอนนี้อยู่ที่ 50 ต้นๆนะ ด้านหน้ามีไฟเบรกครับ ยกคันเร่งนิดนึงนะครับ แล้วก็รอดูอาการรถครับ ถ้ารถคงที่เราเลี้ยงค้างคันเร่งไว้ครับ จับอาการครับหน้าเขาเบรกครับ ยกเท้ารอที่เบรกครับ ช้าครับ ช้า นะครับ แต่เบรกนิดนึงนะครับ แล้วก็ไหลตามครับ เติมคันเร่งตามครับ เติมคันเร่งตามรถช้าอย่างนี้เข้าทางเราเลยครับ เราไม่ต้องขับเร็วครับ ดูพวงมาลัยนะครับ เพื่อนๆดูพวงมาลัยนะครับ ดึงพวงมาลัยขวาครับ โค้งมาครับ ถ้ามันโค้งเกินครับ จับแบบนี้ครับ9นาฬิกาแล้วจับแบบนี้ครับ ดึงครับ ดึง จับอาการครับ9นาฬิกา3นาฬิกาแบบนี้นะครับ แล้วดึงครับ ดึงตามครับ ดึงตาม เห็นไหมครับ เราไม่ต้อง จับ พอคืนปุ๊บนะครับ เรากลับมาจับที่9นาฬิกาแล้วก็3นาฬิกาเหมือนเดิมครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ง่ายเลยใช่ไหมคราวนี้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวยูเทิร์นเกือกม้าแล้ว ลองใช้เทคนิคนี้ดูครับเพื่อนๆจะยูเทิร์นเกือกม้าได้สบายๆเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะออกฝั่งซ้ายนะ แล้วก็ออกฝั่งซ้ายปุ๊บ เดี๋ยวเราไปเข้าทางหลักกันนะครับ เราไปฝึกแซงฝึกเลี้ยวกันนะครับนะครับผมเข้าทาง local นะ ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค้างไว้ครับ ค่อยๆจี้มาครับ มีรถมานะอย่าเพิ่งเข้าไปครับ ดูกระจกมองข้างอีกทีนึงครับ ไม่มีครับ เบี่ยงมาช้าๆครับ เบี่ยงมา เติมคันเร่งเบาๆครับ เมื่อเข้ามาอยู่ในเลนแล้ว ก็เติม คันเร่งแล้วก็ปิดไฟเลี้ยวครับไปครับ ตรงไปเรื่อยๆเลยครับ ตรงไปครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ต้องเติมคันเร่งนะ เราตัวนี้เราอยู่เลนขวาสุดนะครับ เราจะทิ้งด้านหน้าเยอะนะ ถ้าเราทิ้งห่างเยอะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแช่ขวานะครับ พี่ตั้มครับ ตอนนี้ความเร็วพี่ตั้มอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ความเร็วอยู่ที่ 60 ต้นๆเอง ไปเรื่อยๆเลยครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาทางเข้าด้านหน้ากันนะครับ ไปเลยครับ ด้านหน้ามีไฟเบรกครับ แตะเบรกครับ แตะเบรกครับ แตะเบรกครับนะครับ แตะเบรกช้าๆครับ จับอาการรถครับ ถ้าเราเข้าไปใกล้แตะเบรกเลยครับ ให้ช้าลงครับ ช้าลงครับ ช้าลงอีกครับ เราเข้าไปใกล้แล้วช้าลงอีกครับ แตะเบรกเลยครับ กดลงไป จับอาการครับ ตอนนี้คงที่แล้ว ยกเท้ามาเติมคันเร่งเบาๆครับ คันเร่งตามครับ คันเร่งตาม คันเร่งตามนะ คันเร่งตามครับ ตาม ตามครับ เขาห่างแล้ว เติมคันเร่งตามครับ เขาห่างแล้ว เติมคันเร่งตามครับ แน่มันเลยครับ ผมบอกเลยว่ามัน เพื่อนๆออกมาฝึกนะ ออกมาฝึก บอกเลยว่ามันมากครับ เนี่ย ถ้าเราจับจังหวะถูกนะ โอ้ย มันเลยครับ เติมคันเร่งตาม เติมคันเร่งตาม สวัสดีครับ คุณพี่ตำรวจครับ สวัสดีครับ พี่ยืนทำอะไรครับ เนี่ย ยืนสลอเลยนะครับ โอเคครับ ไป เราตามนะครับ ด้านหน้ามีไฟเปิดไฟเลี้ยวเข้ามา เราให้เขาเข้านะ เพราะว่าเขาอยู่ด้านหน้าเรานะครับ ตามครับ เติมคันเร่งตามนะครับ ตามเลยครับกดคันเร่งตามครับตามเลยครับตาม ไปเรื่อยๆเลยครับไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ดูด้านหน้านะครับ จับอาการไฟเลี้ยวไฟเบรกนะด้านหน้ามีไฟเลี้ยวเข้ามาปุ๊บยกคันเร่งนิดนึงครับจับอาการรถครับเราเข้าไปใกล้แตะเบรกเบาๆครับ แล้ว ดูอาการรถครับเริ่มคงที่แล้วเราเริ่มความเร็วเท่ากันแล้วแล้วก็คันเร่งตามเบาๆครับ แล้วเขาจะเริ่มห่างไปใช่ไหมเราก็กดคันเร่งตามครับยิ่งห่างก็ยิ่งกดตามครับยิ่งห่างก็ยิ่งกดตามครับ เพื่อให้ความเร็วเราเท่ากันเราจะได้ไม่เข้าไปเขาจะได้ไม่ว่าเรานะครับว่าเราไปเนี่ยไปช้าแช่ขวานะครับเรา วิ่งตรงไปเรื่อยๆเลยครับความเร็วเราก็เร็วกว่ารถตู้คันด้านข้างนะครับรถตู้คันด้านข้างเขาก็จะช้าเราก็วิ่งตรงมาเลยไม่ต้องตกใจนะ ไปครับทีนี้เราจะหาจังหวะเข้าทางหลักนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาด้านหน้ามีเข้าทางหลักนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับด้านหน้าก็เข้าด้วยนะครับ ปึ๊บนะครับเพื่อนๆเบรกช้าๆนะครับ รอดูอาการรถนะครับเบรกช้าๆนะครับ ดูเพื่อนๆดูเพื่อนๆดูผมหักพวงมาลัยนะครับดึงขวาครับปึ๊บคือรถตรงนิดนึงแล้วดึงซ้ายครับ วิ่งเลนซ้ายไปก่อนแล้วมองกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหมไม่มีครับพี่ตั้มเติมคันเร่งครับไฟเลี้ยวค้างไว้นะครับเติมคันเร่งครับเติมคันเร่งครับเติมเติมเติมครับเพิ่มครับเพิ่มครับเติมครับความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเมื่อเข้ามาอยู่ในเลนแล้วปิดไฟเลี้ยวครับ ความเร็วตอนนี้อยู่ที่70ปลายๆแล้วนะครับ แบบนี้ครับไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ตรงไปเรื่อยๆเลยครับตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับวิ่งทางนี้ก่อนนะครับทีนี้ ด้านหน้าฝั่งขวารถเข้าช้า รถเราเร็วกว่าเราก็วิ่งเลนนี้ไปก่อนนะครับ รอดูอาการรถก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยหาทางเข้าฝั่งขวาให้ได้นะครับแต่ตอนนี้ด้านหน้าเราโล่งฝั่งขวาเขาขับช้าเราก็วิ่งเลนนี้ไปก่อนนะครับไม่จำเป็นต้องเข้าขวานะถ้าขวามันช้าเราวิ่งเลนนี้ไปก่อนเพราะว่าเลนของเรามันโล่งนะครับเดี๋ยวค่อยไปหาทางเข้าเอานะครับ วิ่งตรงไปครับวิ่งตรงไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้ความเร็วเพิ่มขึ้นไปที่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะเพื่อนๆที่ขับด้วยความเร็ว80เนี่ย ชิวๆได้เลย สบายใจได้เลยแบบพี่ตั้มครับผมวิ่งได้ความเร็วสูงสุดแบบ สุดชีวิตเลยนะ80 กิโลเมตรเข้าได้ไหม มาได้เลยครับสบายๆนะครับด้านหน้ามีรถเข้ามานะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับมองกระจกมองข้างฝั่งขวามีระยะห่างครับเห็นหน้ารถเต็มคันเบี่ยงเข้ามาครับ เมื่อเข้ามาในเลนแล้วปิดไฟเลี้ยวครับแล้วขับตรงไปได้เลยด้านหน้านะครับ รอดูจังหวะครับ รอดูจังหวะนะรอดูจังหวะครับถ้าเขาเข้ามา เขาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เรายกคันเร่งนิดนึงครับให้เขาเข้านะ พอเขาเข้ามาปุ๊บจับอาการหน้ารถครับเขาน่าจะไปเลน2เลน3เลยใช่ครับโอเค เมื่อเขาพ้นไปปุ๊บเราเติมคันเร่งตามเลยครับ เติมคันเร่งตามนะครับ ทีนี้เราขับตรงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ขับเลน2ไปเรื่อยๆเลยครับ ขับไปเรื่อยๆเลยดูด้านหน้าเป็นหลักจับอาการรถนะจับอาการคันด้านหน้านะครับคือเราวิ่งเนี่ยนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเราต้อง เร็วเท่าไหร่ใช่ไหมเราก็วิ่งตามคันด้านหน้าครับเพราะเราเป็นมือใหม่เรายังไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนเราจะเลี้ยวทางไหนเราจะแซงทางไหนเรายังไม่รู้ใช่ไหมเราก็จับอาการคันด้านหน้าได้เลยคันด้านหน้าเขาช้าใช่ไหมเราก็จับอาการคันด้านหน้าว่า เราอย่าเข้าไปใกล้เขาถ้าเราวิ่งคงที่นั่นหมายความว่า เราวิ่งคงที่คือระยะห่างเรากับคันข้างหน้าเท่ากันใช่ไหมก็คือความเร็วเราเท่ากับคันข้างหน้าเราก็วิ่งตามไปเรื่อยๆเลยครับจนกว่าเราจะมีความรู้สึกว่า คันหน้ามันช้าแล้วนะ เราสามารถแซงได้ไหมเนี่ยเราถามตัวเองนะเราสามารถแซงได้ไหม ถ้าเราต้องการแซงล่ะนะครับถ้าเราต้องการแซงนะครับข้อแรกเลย ดูกระจกมองข้างก่อนว่าเลนที่เราจะไปนี่ไปได้ไหม เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะไปเลนไหนถ้าเราจะแซงขวาดูกระจกมองข้างฝั่งขวาถ้าเราจะแซงซ้ายดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับดูว่าเราไปได้ไหมถ้าเราไปได้มีระยะห่างนะครับวิธีการเช็คยังไงว่าคันด้านหลังเขาจะไม่ขึ้นมานะครับ นับเลยครับ เรามองปุ๊บเรานับ1นับ2นับ3ถ้าเขาขึ้นมาแบบนี้ ไม่ได้ครับรถตู้ขึ้นมาแบบนี้เราเบี่ยงออกไปปุ๊บเขาชนเราแน่นอนไม่ได้ครับดังนั้นเราก็ต้องรอแล้วเราก็ดูใหม่ครับพอดูใหม่ปุ๊บเนี่ยโอ้พี่มีมอเตอร์ไซค์เข้ามาด้วยเห็นไหมครับ มีมอเตอร์ไซค์ด้วย มอเตอร์ไซค์ก็ปล่อยเข้าไปนะครับทีนี้ <coughs> เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆแซงกันนะครับด้านหน้าเราเข้าไปใกล้กระบะใช่ไหมยกคันเร่งเลยครับเท้าเราที่เบรกครับเราเข้าไปใกล้อีกแตะเบรกช้าๆครับแตะเบรกช้าๆครับ พอมีความรู้สึกว่า กระบะเขาเริ่มห่างไปแล้วก็เติมคันเร่งตามเบาๆนะครับทีนี้ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับเราไปได้ไหม มีรถเก๋งมาครับมันไม่แน่ใจนับเลยครับ1 2 3เขาเข้ามาใกล้ไปไม่ได้ครับก็ต้องปล่อยให้รถเก๋งครับเขาไปก่อนนะครับนี่ครับคันนี้นะครับ เราตรงไปครับตรงไปก่อนทีนี้เราดูครับ นับใหม่ครับ มีรถด้านข้างนะครับเลนขวามีไหมนะครับมีคันสีดำมานะครับเริ่มใกล้เข้ามาเขาขับช้านะแต่ว่าก็ใกล้ครับด้านหน้ามีเปิดไฟเลี้ยวเข้ามาปุ๊บเรายกคันเร่งครับ ไปครับขับตรงไปครับ ทีนี้ เราขับตรงไปก่อนขับตรงไปด้านหน้าฝั่งซ้ายเหมือนจะมีรถเข้าด้านข้างใช่ไหมเขามีไฟเบรกเราชะลอเลยครับ แตะเบรกครับชะลอครับ มันมีรถปาดเข้านะครับโอ้ปาด2แถว3แถวเลยนะเราแตะเบรกช้าๆครับชะลอชะลอช้าๆนะครับ เตือนครับ แตะเบรกเตือนครับโอ้โห นะครับปาดกันอย่างนี้เลยนะแทรกกันอย่างนี้เลยนะครับนี่แหละครับประเทศไทยนะครับ ไปครับผมตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับทีนี้ผมจะ เปลี่ยนเลนไปฝั่งขวาแล้วนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับมีรถด้านหลังคันหนึ่งครับ นับเลยครับ1 2 3ความเร็วเขาคงที่เขาไม่มาเปิดไฟเลี้ยวขวาครับแล้วเบี่ยงมาครับเบี่ยงมาครับเบี่ยงมาปุ๊บนะครับเมื่อเข้ามาอยู่เลนปุ๊บปิดไฟเลี้ยวครับ พี่ตั้มครับด้านหน้าพี่ตั้มดูสิครับมันไม่มีเลนเลยนะครับไม่มีเส้นไม่มีอะไรบอกเลยครับ แล้วก็ขับตามคันด้านหน้าไปเลยครับ พอดีมีเส้นแล้วนะครับพอดีมีเส้นปุ๊บไม่เป็นไรเราก็วิ่งตามเส้นได้แต่ถ้าไม่มีเส้นเราวิ่งตามคันด้านหน้าได้เลยนะครับ ความเร็วตอนนี้อยู่ที่80ต้นๆเอง ชิวๆเลยครับ เพื่อนๆที่ขับความเร็วขับรถไม่เร็ว เนี่ยวิ่ง80ก็เข้ามาวิ่งได้ นะครับสามารถวิ่งได้เลยนะประมาณนี้ครับ แล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยครับ เนี่ยผมวิ่ง70ปลายๆ80ต้นๆนี้วิ่งไปชิวๆเลย เนี่ย เวลาวิ่งครับเข้าไปอยู่ในเลนกลางใช่ไหม วิ่งบนทางหลักเนี่ยเราก็มองด้านหน้าครับมองด้านหน้าว่ามีรถปาดเข้ามาไหมมีเปิดไฟเลี้ยวไหมมีไฟเบรกไหมมองไปไกลๆเลยครับ แล้วก็ถ้ามีเราชะลอครับยกคันเร่งนะครับแล้วก็ถ้าเราเข้าไปใกล้เขาก็แตะเบรกแค่นี้เองครับไม่มีอะไรมากมายนะครับขับตรงไปครับ พี่ตั้มครับแล้วมันมีรถ10 ล้อรถใหญ่เขาวิ่งกันเยอะแยะเลยผมกลัวครับ ผมกลัวว่าจะไปชนเขา รถพี่ใหญ่นะส่วนใหญ่เขาวิ่ง2เลนซ้าย นะครับ2เลนขวาก็จะเป็นรถเก๋งรถกระบะแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับที่จริงมอเตอร์ไซค์เข้ามาไม่ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีมอเตอร์ไซค์นะครับดังนั้นเราก็ขับเลนไปเงี้ยนะครับ ก็ความเร็วไปเรื่อยๆเลยครับ70ไปปลาย80ต้นๆนะครับคนที่เขาวิ่ง100 120เขาก็วิ่งเลนขวาไป ก็ไม่มาเกี่ยวกับเราอยู่แล้วนะครับเราก็วิ่งไปของเราเรื่อยๆเลยครับเนี่ยครับด้านหน้าก็มีรถใหญ่เขาก็วิ่งเลนซ้ายไปนะครับเราวิ่งความเร็วประมาณนี้80เราก็วิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆได้เลยนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะไม่ต้องกลัวครับ เราออกมาปุ๊บมันก็จะมีอุปสรรคมีปัญหาให้เราขบคิดตลอดเวลา ถ้าเราเจอปุ๊บเราแก้ปัญหาเมื่อเราแก้ปัญหาเราก็จะได้ประสบการณ์นะครับงั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวครับขับตรงไปเรื่อยๆเลยปัญหาอุปสรรคนี้ไว้ให้เราแก้ไขนะครับถ้าเราไม่กล้ากลัวคิดไปต่างๆนานากลัวนู่นกลัวนี่ไม่ได้ออกมาสักทีก็ไม่เป็นสักทีครับ นะครับถ้าเราถามตัวเองนะว่า ถ้าเดือนที่แล้วเราออกมาฝึก วันนี้เราก็เป็นแล้วนะ โอ้พี่ตั้มก็ไม่เป็นแล้ว มันช้าไปแล้วพี่ตั้มเอายังไงดีล่ะดังนั้นก็ออกมาวันนี้เลยเดือนหน้าเราจะได้ขับรถเป็น ถูกต้องไหมครับงั้นออกมาเลยครับก็ออกมาฝึก ถ้ายังไม่กล้าเข้าทางหลักวิ่งทางรองทางคู่ขนานไปก่อน วิ่งช้าๆไปก่อนวิ่ง30 40แล้วก็วิ่งเลนกลาง วิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆนะครับ เขาชะลอเราก็ชะลอเขาเบรกเราก็เบรกก็แค่นั้นเอง ถ้าเขาวิ่งเร็วก็ให้เขาวิ่งเลนขวาไปแล้วก็วิ่งเลนกลางปกติเลย รถติดก็ติด รถชะลอก็ชะลอ ถ้าเราขึ้นทางยูเทิร์นก็ยูเทิร์นไป ก็ถ้าไม่มั่นใจก็ไปช้าๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีเสียงแตรเตือน ก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องตระหนก เราก็ไปเท่าที่เราทำไปได้นะครับ เราก็วิ่งปกติของเรา นะครับ วิ่งไปปกติของเราเลยเอาเท่าที่เราทำได้เดี๋ยวพอเราคล่องขึ้น รู้จักจังหวะมากขึ้นเดี๋ยวมันก็ได้เองนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เอามาเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆใหม่ๆใครที่ยังไม่กล้าขับรถ ใครที่ยังไม่กล้าออกถนนใหญ่ ใครที่ยังไม่กล้ามาเส้นบางนาเนี่ยลองมาดูครับ วิ่งแค่ local ก่อนเอาให้ถนัดก่อนเดี๋ยวค่อยมาวิ่งทางหลัก เดี๋ยวมันก็ได้เองนะมันต้องเริ่มครับมันต้องมีจุดเริ่มถ้าไม่เริ่มสักทีก็ไม่ได้นะครับก็ไว้เป็นแนวทางนะครับเป็น ตัวอย่างให้เพื่อนๆนะครับได้ดูกัน ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ สู้ครับยังไงก็ต้องทำได้นะครับ คนอื่นเขาครบ 32 เหมือนกันเขาทำได้ เราก็ครบเราก็ต้องทำได้เหมือนกัน มี 2 มือ 2 เท้าเหมือนกัน ถ้าเราไม่กล้า เราก็เริ่มจากช้าๆก่อน นะครับก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะ ลองดูครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะไปที่ไหน เพื่อนๆรอติดตามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เวลาที่เพื่อนๆยูเทิร์นนะ จับที่9นาฬิกาแล้วก็3นาฬิกาแล้วก็ดึงพวงมาลัยครับ แต่ถ้ามันต้องหมุนเยอะ แล้วก็ยกมาจับที่9นาฬิกาปล่อยพวงมาลัยให้มันหมุนไป เพื่อนๆดูนะครับ วิธีการ จับพวงมาลัยนะครับดูครับ นะครับจับแบบนี้ครับ push and pull นะครับปึ๊บแล้วค้างไว้ครับ เห็นมือไหมครับ จับที่9นาฬิกา3นาฬิกาเหมือนเดิม นะครับค้างไว้แบบนี้ครับค้างไว้แบบนี้นะเพื่อนๆดูไว้นะครับค้างไว้นะครับ แล้วเติมคันเร่งตามช้าๆนะครับ เข้าเบรกเราก็เบรกตามครับ แต่9นาฬิกา3นาฬิกาเหมือนเดิม position เราไม่ยึดติดกับพวงมาลัยนะครับ จับไว้ครับค้างไว้ครับจับปากการถค้างไว้ครับ ค้างไว้นะครับค้างไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้า ดึงเพิ่มก็ต้องดึงเพิ่มครับ พอคืนปุ๊บเราก็คืนครับ แล้วกลับมาจับที่9นาฬิกา3นาฬิกาที่ขอบ พวงมาลัยเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะครับ นี่คือ เวลาสำหรับเพื่อนๆเวลายูเทิร์นแล้ว หมุนพวงมาลัยแบบแล้วหมุนอย่างเงี้ยเราไม่ถนัด เราก็ต้องกลับมาจับที่9นาฬิกา3นาฬิกาเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าใช้เทคนิค push and pull เข้ามาช่วยเหมือนกันนะครับ แบบนี้ครับก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับยูเทิร์นเกือกม้าได้อย่างสบายๆเลยนะครับ